เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน จะได้รับเงินทดแทนจากกองทุนเงินทดแทนดังนี้ ค่ารักษาพยาบาล ได้รับค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 50,000 บาท ต่อการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย 1 ครั้ง หากบาดเจ็บรุนแรงหรือมีอาการเรื้อรังตามเกณฑ์ที่กำหนด จ่ายเพิ่มให้อีกตามที่คณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนให้ความเห็นชอบ ค่าทดแทนรายเดือน ไม่ว่าจะเป็นกรณีแพทย์ให้หยุดพักรักษาตัว สูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย ทุพพลภาพ ถึงแก่ความตายหรือสูญหาย จะได้ค่าทดแทน70%ของค่าจ้างรายเดือน ไม่เกิน 14,000 บาทต่อปี ค่าจ้างสูงสุด 20,000 บาท ค่าทำศพ ได้รับค่าทำศพตามอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง และค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน สำหรับลูกจ้างที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู ได้รับค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานดังนี้ สอบถามข้อมูลกองทุนเงินทดแทนเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง